พาพ่อไปเยี่ยมญาตินะครับ นี่คือสภาพพ่อไปไม่ได้แล้ว นะครับ ก็พากลับ ไม่แข็งแรงแล้ว
อืม มา
ล้างได้บ่ เรียบร้อย
ถึงบ้านถึงซองแล้ว ดีแล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง
ไปดีมาดีแล้ว
ไปเยี่ยมญาตินะครับพาไปเยี่ยมญาตินะครับ ตั้งแต่ออกจากบ้านมาสามสิบกว่าปีเนาะ ถึงบ่
นะ
ถึงเนาะสามสิบปี
หวยพศสิบแปด
พศสิบแปดออกจากบ้านมาเพิ่งได้กลับไปนี่
ก็ได้กลับไปบ้านจักเทื่อ
แล้วก็ถามข่าวข่าวเพื่อนฝูง
พศ
ญาติพี่น้อง
พศสิบแปด
แต่นับไปนะครับประมาณยี่สิบคนแล้วที่ตายจากนะครับพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งรุ่นเดียวกันทั้งรุ่นน้องนะครับนี่พ่อก็อยู่ในสภาพนี้นะครับนี่
อืม
ผมรับปากว่าจะพาไปเที่ยว ก็ได้ไปแล้วนะครับไป
เกี่ยวบ้านเก่า
พ่อก็อยู่ในสภาพนี้ไปเยี่ยมบ้านเกิดผมนะครับนี่
เกิดบ้านเก่า
บ้านพ่อก็อยู่ที่นี่
มาแต่
ก็ได้ไปเห็น ญาติพี่น้องนะครับ
สิบแปด
ขอบคุณมากๆครับสำหรับการดูแลนะญาติพี่น้องทุกคน ที่ผมไปเยี่ยมนะครับตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับหาข้าวหาปลาให้กิน นะพ่อคิดถึงนะครับถึงได้พาไป นะครับตั้งใจที่จะไปหาก็แสดงความเสียใจด้วย นะครับก็ดีใจที่ญาติพี่น้องยังยังรักใคร่กันนะครับดูแลกัน นะขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงบ้านแล้วนะครับครับโอเคนะครับสวัสดีครับ